วันนี้พี่พินจะมาทำอะไรคะ
รีวิว aquabead ค่ะ อันนี้ก็จะทำอย่างนี้แล้วก็ค่ะเราจะทำเป็นแผ่นรองแบบเซตเล็กนะคะ
เซตอะไรนะคะ
เซตเล็กนะคะ
ค่ะ
ส่วนแผ่นรองนี้เราต้องไปหาซื้อตามแยกนะคะ
อันนี้เราต้องไปซื้อแยกเหรอคะ
เซตเล็กมันไม่มีให้นะคะ
แล้วต้องทำไงต่อคะ
เราก็ต้องเสียบเข้าไป นี่ค่ะ
เสียบเข้าไป
นะคะ
ยังไงคะ สวยมากค่ะ แล้วในอุปกรณ์นี้มีอะไรบ้างคะ มี เม็ดบีดให้ มีอะไรอีกคะ มีแผ่น
มันมีฉากหนึ่ง
ที่จะเอาไว้ทำ แล้วก็มีอะไรคะ อันนั้นคืออะไรคะ อันนี้คือฉาก มีฉากให้เราด้วย แล้วก็มีกล่องให้เราเก็บอุปกรณ์ ตัวกล่องอันนี้ก็ แยกมาเรียบร้อยแล้ว
อันนี้จะหมดแล้วอ่ะ
เราแกะออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดู Pippin ทำกันนะคะ
สวยงาม
ฝึกสมาธิไหมคะ ของเล่น Aquabeads
ฝึกสมาธิสิ
ใช่ เพราะว่าดูสิกว่าจะทำได้แต่ละอัน กว่าจะทำให้ตรงล็อก
มันเหนื่อยแค่ไหน
เหนื่อยเลยใช่ไหมคะ ค่อยๆหยิบค่อยๆค่ะ
เหนื่อย ไม่ใช่เหนื่อยอย่างเดียวนะ หอบ
ค่อยๆทำไปค่ะ เซตนี้เราซื้อที่ไหนคะ Pippin
งานสวยนั่นดี
กี่บาทคะเซตเนี้ย พี่ๆเป็นไหมคะ ไม่ชอบมัดผมเลย Pippin ไม่ชอบมัดผมเลย
คนผมสั้นมันจะมาได้ไง
พี่ๆคนอื่นเป็นไหมคะ
นะ เราเป็นแม่ลูกตาที่ตาถั่วนะ
ทำไมคะ
เนี่ย
ขมักเขม้นมากทำ อ้าว ทำไม่ถูกใจก็ลบ ก็เทออกแล้วก็ทำใหม่ <laughs> โอ้ย ต่อ aquabead ค่ะ นี่ของแม่เสร็จแล้ว
ต่อ ของหนูต่อ
ของ Pippin ก็เสร็จแล้ว
เก็บ
เสร็จแล้วเราต้องทำไงนะคะ Pippin
เอาสเปรย์ไปฉีดแล้วก็ไปตัก
พอเสร็จแล้วเราก็เอาสเปรย์ฉีดค่ะ ฉีดให้ทั่วๆเลยใช่ไหมคะ
แต่ฉีดเยอะเดี๋ยวติดแน่นเกินไปเอาออกไม่ได้
หรอคะ ต้องฉีดไม่เยอะหรอ โอเค เดี๋ยวเรามาดู นี่พอเราทำเสร็จแล้วเราก็ฉีดน้ำใช่ไหมคะ พอฉีดน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวรอให้เขาแห้ง แล้วเราค่อยแกะออกมาเป็นตัว เดี๋ยวมาดูตอนที่เราแกะออกแล้วนะคะ น่ารักเนาะ